Google มีสำนักงานกระจายตัวอยู่มากกว่า เจ็ดสิบ แห่งใน สี่สิบ ประเทศทั่วโลก และไม่ใช่สำนักงานที่ประกอบไปด้วยผนังสีขาว ฉากกั้นและพื้นที่สี่เหลี่ยมเล็กๆที่น่าหดหู่ แบบที่มักจะเห็นกันในสำนักงานทั่วๆไปนะคะ เพราะว่าสำนักงานของ Google แต่ละแห่งนั้นจะได้รับการออกแบบมาให้ไม่เหมือนกันเลยค่ะ อย่างเช่นสำนักงานของ Google ในลอนดอนที่นำพื้นที่กลางแจ้งเข้ามาอยู่ในร่ม สำนักงานในดับลินของไอร์แลนด์ที่ตกแต่งให้มีบรรยากาศเหมือนผับ หรือห้องประชุมรูปไข่ในสำนักงานที่ซูริกในสวิตเซอร์แลนด์เป็นต้น แนวคิดในการออกแบบเหล่านี้นะคะทำให้ Google เป็นหนึ่งในไม่กี่บริษัทที่ได้รับการยอมรับว่ามีสำนักงานที่น่าทำงานมากที่สุดในโลก เพื่อให้ได้เห็นบรรยากาศและคอนเซปต์ของการออกแบบสำนักงานของ Google ได้อย่างใกล้ชิดมากขึ้น วันนี้ Sueching จะพาคุณผู้ชมไปสำรวจสำนักงานของ Google ในสิงคโปร์กันค่ะ เริ่มกันจากภาพรวมกว้างๆก่อนนะคะ ออฟฟิศแห่งนี้ตั้งอยู่ในอาคารเอเชียสแควร์บนถนนมารีนาวิว โดยตัวสำนักงานของ Google มีทั้งหมด สอง ชั้นค่ะ เป็นสถานที่ทำงานของพนักงานกว่า สามร้อย คน ที่มีความหลากหลายทางด้านสัญชาติ เมื่อเดินเข้ามานะคะ ก็จะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่ผ่อนคลาย เป็นมิตร แต่ขณะเดียวกันก็มีความเป็นมืออาชีพสูงค่ะ
เนื่องจากคำกล่าวที่บอกว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้การมาทัวร์สำนักงานของ Google ที่สิงคโปร์เราก็จะเริ่มต้นกันที่โรงอาหารนี่แหละค่ะ ตอนนี้นะคะ Sueching อยู่ที่โรงอาหารของ Google Singapore จะสังเกตได้ว่าใหญ่โตมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีอาหารต่างๆนานาให้เลือกมากมาย อาหารที่นี่เนี่ยต้องมีเน้นความหลากหลายเป็นหลัก เนื่องจากว่าพนักงานของ Google ค่ะจะมีคนในสัญชาติต่างๆเนี่ยมากมายแตกต่างกันกว่า สามสิบ สัญชาติ เพราะฉะนั้นนะคะอาหารของพนักงานที่นี่เนี่ยต้องมีให้ครอบคลุมตามแต่ละกฎของอาหารของแต่ละชาติด้วยค่ะ นอกจากมื้ออาหารหลักๆแล้วนะคะ ในช่วงระหว่างวันพนักงานในสำนักงาน Google ก็สามารถเดินไปเติมพลังได้ที่ micro kitchen หรือครัวขนาดย่อม ที่มีอยู่ สอง แห่งในสำนักงานแห่งนี้ micro kitchen จะประกอบไปด้วยอาหารและเครื่องดื่ม ให้พนักงานเลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ โดยจะมีตั้งแต่เครื่องชงกาแฟ ซีเรียลให้รับประทานคู่กับนม ขนมขบเคี้ยว ช็อกโกแลต ลูกอม และผลไม้ ซึ่งทั้งอาหารใน micro kitchen และในโรงอาหาร ก็ล้วนแล้วแต่เป็นสวัสดิการให้พนักงานสามารถรับประทานได้ฟรีค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ Sueching จึงได้ยินเสียงเล่าลือมาว่า ใครที่เข้ามาทำงานในออฟฟิศแห่งนี้ก็เตรียมใจรับน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นอย่างน้อยๆ ห้ากิโลกรัมแน่นอนค่ะ
ต่อจากเรื่องอาหารแล้วนะคะ เราจะไปชมบรรยากาศของบริเวณทำงานกันบ้าง ภายในสำนักงาน Google สิงคโปร์ก็มีโต๊ะทำงานที่เรียงรายกัน ไม่แตกต่างจากสำนักงานอื่นๆ แต่ทุกคนจะนั่งทำงานกันอย่างเงียบๆ และไม่ส่งเสียงรบกวนสมาธิของเพื่อนร่วมงาน บริเวณรอบๆสำนักงานนะคะ จะประกอบไปด้วยห้องประชุมมากมาย ซึ่งแต่ละห้องจะมีป้ายชื่อของห้องแปะเอาไว้ โดยที่แต่ละชื่อนั้นก็เกิดจากการที่พนักงานที่มาจากหลากหลายประเทศ มาช่วยกันตั้งชื่อให้สะท้อนถึงวัฒนธรรม และเรื่องราวของประเทศตัวเองค่ะ อย่างเช่น ห้องประชุมชื่ออยุธยาภูเก็ต หรืออัศนีวสันต์ก็เกิดจากพนักงาน Google คนไทยที่ทำงานอยู่ที่นั่นนั่นเองค่ะ คอมพิวเตอร์สำหรับพนักงานเกือบทั้งหมดนะคะ จะเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก เนื่องจาก Google เชื่อว่าคุณไม่จำเป็นต้องนั่งทำงานที่โต๊ะ ก็สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นภายในสำนักงานก็จะประกอบไปด้วยบริเวณพักผ่อนหย่อนใจ ที่กระจายตัวให้พนักงานมาจับจองพื้นที่อยู่มากมายเลยค่ะ อย่างเช่นห้องสมุดที่เต็มไปด้วย bean bag หรือห้องนั่งเล่น แม้กระทั่งเก้าอี้ยาวให้รูดม่านปิดและงีบหลับ และเมื่อต้องการคลายเครียดก็สามารถไปใช้บริการ Play Area ที่ประกอบด้วยโต๊ะสนุกเกอร์และ table ฟุตบอล หรือจะไปใช้บริการห้องเกมที่จะมีคอนโซลเกมให้เลือกเล่นหลากหลาย ห้องคาราโอเกะ และหากใครต้องการผ่อนคลายมากกว่านั้นนะคะ ก็มีแม้กระทั่งบริการนวดและสปาสำหรับพนักงานโดยเฉพาะ ฟังดูเหมือนสวรรค์เลยใช่ไหมคะ
หลังจากที่ได้เดินทัวร์มาพักใหญ่แล้วนะคะ ตอนนี้ Sueching มาอยู่กับคุณตาลพัชรินอารีวงศ์เป็น Localization Specialist ใน Google Singapore แห่งนี้ค่ะ คุณตาลคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หลังจากที่เราได้เดินชมกันมาแล้วนะคะ อยากจะถามนิดนึงว่าแนวคิดของการแต่งออฟฟิศแบบนี้ค่ะคุณตาล คือเขาต้องการที่จะทำให้พนักงานรู้สึกว่ามีความคิดสร้างสรรค์หรือเปล่าคะ หรือว่าแนวคิดเป็นยังไงคะ
การตกแต่งออฟฟิศแบบว่าที่มีมุมต่างๆอย่างเงี้ยเหรอคะคือก็เป็นก็ใช่อะค่ะคือเขาก็ต้องการจะเอ่อกระตุ้นให้พนักงานเนี่ยทำงานได้เต็มที่โดยที่ไม่รู้สึกว่าแบบเบื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือก็ทำให้ทุกคนเนี่ยก็จะแบบใช้แล็ปท็อปแล้วก็สามารถไปนั่งที่มุมไหนก็ได้แล้วแต่ที่จะสะดวกประสบการณ์ส่วนตัวประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยทำงานมาห้าปีครึ่งก็รู้ยังรู้สึกว่าสนุกกับการทำงานอยู่ค่ะเพราะรู้สึกว่าจะมีอะไรใหม่ๆมาให้ทำให้แก้ปัญหาตลอดแล้วก็เราก็จะรู้สึกว่าเอออะไรที่เราต้องการใช้ในการทำงานเนี่ยบริษัทจะหามาให้
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
การตกแต่งและออกแบบสำนักงานของ Google นั้น มีพื้นฐานมาจากหลักการ สิบ ข้อที่เรารู้ว่าเป็นจริงของ Google ซึ่งประกอบไปด้วยแนวคิดที่ Google เชื่อมั่นว่าเป็นจริงอยู่เสมอ อย่างเช่น การทำแค่อย่างเดียวแต่ทำให้มากๆนั่นแหละดีที่สุด หรือคุณสามารถจริงจังได้โดยไม่ต้องใส่สูทเป็นต้น ซึ่งทั้งหมดนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมองค์กร และความเชื่อมั่นและไว้วางใจที่องค์กรมีต่อพนักงานค่ะ นอกจากนี้ก็ยังเน้นการให้ความสำคัญกับวัฒนธรรมที่หลากหลายของพนักงาน รวมไปถึงการส่งเสริมให้พนักงานมีปฏิสัมพันธ์ต่อกัน และมีกิจกรรมที่ชื่นชอบนอกเวลาทำงานอีกด้วยค่ะ จิตสุภาฉินรายงาน